โอ้ยสบายดีท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชมท่านผู้เชียร์พี่น้องปองไปบดสุขูสุคนทั้งพ่อค้าชาวขายทหารตำรวจผู้กวดยาบ้าผู้ขาตะของผู้กองตะกนผู้มนตะโฮโอ้เมื่อยสบายดีกันเมื่อนี้เขาสิพากันมาอันปิ้งไก่มื้อนี้ปิ้งอยู่ป่าพี่แหละนี่เขาได้ไก่มานี่เครื่องเอือบตัวนี้เอามาเมื่อนี้มากินผู้เดียวมาเฮ็ดกินผู้เดียวมื้อนี้นี่ไก่ตัวหนึงมันสิกินเบิดบ่ผู้ใหญ่เติบได้นี่กินผู้เดียวกินผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้แซ่บๆโลดนี่กินผู้เดียวกินผู้เดียว
กินผู้เดียวได้ไหนกูเลยไปหาพื้นมาหาเลยยังคิดว่ากินผู้เดียวอยู่
ห่วย มาอยู่สมอเดียวนี่
มาแหละเนาะ
เอาเลย
เออ
มาก็กินที่กินน้ำกันก็กินที่สัน
อ่ากินสิดังไฟแล้วสะ
ห่วยไปไปไปดังไฟไปดังไฟ
โอ้ย
โอ้ยมาเฮิงมาได้เดียวนี่
โอ้ยก็มาน้ำหลังแล้ว
เอาเลยสิกินน้ำมะลิบ่เดียวนี่
กินกิน
ห่วย
จะหาพื้นมาสิไปกินน้ำมาเดี๋ยวนี้
กินก็กินที่สันไปไปไปดังไฟดังไฟอ่ะพี่น้องฮะที่อันอันนี้เลยไปดังไฟแล้วก็สิมาเอือบอันนี้ไปมาอันเอือบกันเลยพี่น้องเลยนี่ใส่ขนออืมโหยลงไปโหยใส่หลายมันก็เค็มเขาใส่บ่หลายไว้นี่ก่อนหมกเพชรตัวนี้พริกผงพี่น้องโอ้ยเข้าตากูชะเนาะนี่นี่โหยลงไปโหยลงไปเลยเป็นนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยได้นี่นะนี่เห็นโอ้ยโลลงเลยใส่น้ำปลานี่วิธีเอามือโหลดมันจึงแสบพี่น้องโอ้ย <laughs> ตับตับดอก <laughs> โอ้นี่พี่น้องวิธีมาโอ้ยใส่สิตกเลยนี่โอ้ยตกดินแล้วตัวนี้พี่น้องเอ้ยดึงทิมนี่ โอ้ นี่ เรียบร้อยละบาดนี้โอ้ตะ อ่ะ เขาสิมาใส่ปิ้งก็ได้ละบาดนี้ นี่ใหม่ เขาสินี่แบบไรละบาดนี้นะ นี่
ครับขามัน
เออโถเขาจะเอาไปปิ้งกันเลยบาดนี้ตัดไปบนปิ้งเลย นี่อ่าตอกตอกโอ้ เขาเกียมวันสิปิ้งแล้วพี่น้องอะไรไปยังนะ ทับมือเจ้าของ ฮอดบ่ เออ จะสิกินตัวได้เดี๋ยวนี้ สิกินตัวได้ก่อนเดี๋ยวนี้
หัว เอาหัวกับก้นเด้อ
ฮะ
เสียหัวกับก้นเด้อ
เอาแข้งมันนี่เป็นยังเจ้า
บ่ได้
ตัวนี้สิให้แมวซุมนี่
เฮาอยากหัวกับก้นมัน
เออซั่นบ่
ฮะ
ก็ได้สิ สิเป็นหยัง
สิสองหัวแล้วได้
โอ้
หัวกับก้น
สิกินอะไรบ่เดี๋ยวนี้
กินอีหลีแหละ
โอ้ กินก็กินเท่านั้นแล้วซะ อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้กินอันนี้มันจังแลนไว้เจ้าแลนไว้เจ้ากินตัวนี้มัน
บ้าแชมป์โลกสองสมัยเลย แซ่บๆโลดมื้อนี้ อืม
สุกพุ่นบ่วะ
คือนั่นสุกเถอะวะ โอ้สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง โอ้คักหลายผู้ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วนี่ อืมหอมบ่ลองดู โอ้โถ
อ๋อสุกอ่ะสุกอ่ะ
โอ้ยชิมก่อนเลย
ซิมก่อนซิมก่อน
ใช้ว่าจะเอาหัวกับตีน
เออประธานจึงเอาซิมก่อน
โอ้ย
อืม
ว้าวชิมน้ำในที่เห็นว่ากันไรเบิ่งเบิ่ง อืมคือมืดแท้วะ อืม กลับมากินแท้ได้บัดนี้
กินบ่
อืมแซ่บมา
ไปไป
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ตัว อืม เอาพอเลยได้
เฮ้ยหัวหัวมัน
ว่าพอเลยเอาตัวนี้ก่อนหากว่าซีมเบิ่ง
หัวมัน ซิมเบิ่งเอาหัวมันนะซิม
อืม เออตัว
อืม
บ่บ่ปลาดอก เอาเอา อยากเอายังเอาหลดเอาหัวเอาหาง
หัวหัวหัว
อืม อืม โอ้ขอปรุงนี่ก่อนเด้อ อืม เป็นไงครับผม
ครับครับ ครับ
อืมพอเลยเด้อสำนักเด้อ
บ่แล้ว
เอา
พอ
อืม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาจั่วเลย
อืม
อืม
เอาไปเครื่องอ่ะ
หมดแล้ว
แซ่บไหม อืม
ขนาดเป็ดเนาะ
ฮะ
เป็ดเนาะ มันตัวใหญ่เนาะ
หาหลักเอาก่อนนะ อืม อืมมีข้าวเหนียวด้วยคือครับ นะครับพี่น้องมาเบิ้ง อืม อะไรดีมีประโยชน์
พี่น้องพี่น้อง โอ้ยคักคักคัก
อืม โอ้ เป็นคำใหญ่แท้ เอาคอมันก็ได้ อืมวันดำๆนี่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปอีก นะจบจบจบ